เปล่า เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าการสลับรอบนี้จะได้ไหมโอ้โหได้ไปสร้างร่างโคลน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมเอง ซึ่งคลิปนี้นะผมก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเหมือนกันสำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนะผมอ่ะซึ่งคลิปนี้เราจะมาปั้นกันที่ ID เลมลูกรักหรือว่า ID ป้ายแดงของผมเอง ซึ่ง ID นี้เล่นเป็นสายฟรีนะผมแล้วก็กว่าผมจะเก็บ วัตถุดิบในการอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวก็ต้องใช้ระยะเวลาขั้นต่ำคือประมาณ 1 ปีเลยนะผมอ่ะซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวของนาฬิกาปู่มาแบกทีมนั่นเอง ซึ่งเรนเจอร์ตัวนี้นะผมความเก่งกาจมันจะอยู่ในร่างของ9ดาวนั่นเอง ซึ่งความสามารถ9ดาวที่ผมอยากได้มากที่สุดนะผมก็จะเป็นทางด้านของหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเองนะผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าในการสลับเป็นร่าง9ดาวในรอบนี้ของผม จะได้ความสามารถนี้หรือเปล่า หรือจะได้เป็นความสามารถอื่นๆนะผมก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีละกัน ซึ่งความสามารถที่ผมแนะนำนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวเป็นความสามารถอันดับแรกเลยที่ผมแนะนำส่วนความสามารถต่อมาจะเป็นสร้างร่างโคลนผมที่จะทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ปล่อยตัวได้ทีละ2ตัวนั่นเอง ส่วนความสามารถต่อมาเป็นต่อต้านพายุฝน ความสามารถนี้ก็ดีเหมือนกันสำหรับใครที่เล่นทางตัวบินตัวนี้ถ้าได้ความสามารถนี้ปุ๊บคือการใช้งานจะดีมากๆเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่า3ความสามารถนี้ผมจะได้ความสามารถอะไรกัน หรือผมจะได้ฟื้นฟูแร่ที่เป็นความสามารถที่กากที่สุดสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมอ่ะผมก็มี trick เล็กๆนะผมก็คือคลิกความสามารถที่เราอยากได้ จากนั้นก็สลับเป็นร่าง9ดาวกันเลยนะผมก็วัตถุดิบผมก็เก็บมาอย่างยาวนานเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าในรอบนี้ผมจะได้หยุด5วิหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าการสลับรอบนี้จะได้ไหมโอ้โหได้ไปสร้างร่างโคลนอ่ะก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าความสามารถนี้นะผมก็มีโอกาสที่จะทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ปล่อยติดทีละ2ตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยไปอัปเกรดกันอีกทีละกัน เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมอัปเกรดเรนเจอร์ตัวนี้เป็นร่าง9ดาวนะผมเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ที่จะทำการแบบยัดวัตถุดิบให้มันทั้งหมด เพราะว่าถ้ายัดไปตอนนี้นะผมวัตถุดิบผมอาจจะไม่พอในการทำให้เลเวลตัวนี้ไปถึงจุดสูงสุดหรือว่าเลเวล160นั่นเอง ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยนะผมถ้าอัพวันนี้ ผมคาดว่าน่าจะเอาไปตีบวกวันศุกร์มากกว่านะผมเพราะว่า มันจะไม่ค่อยแบบเปลืองวัตถุดิบในการอัปเกรดผมอ่ะเดี๋ยวเราดู status คร่าวๆตัวของแซลลี่กระต่ายนาฬิกาจักรกลกันเลยนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้หลายๆ คนก็เรียกกันว่าตัวของนาฬิกาปูนเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมความสามารถที่ผมได้มาอาจจะไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่แต่ผมมองว่ามันก็พอใช้งานได้ในลีกแถวๆนี้อยู่นะผมซึ่งผมอยู่ลีกไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะผมก็อยู่ประมาณลีกทองลีกเงินอ่ะก็ถือว่าความสามารถนี้ก็ได้มาคือยกระดับทีมได้อีกหนึ่งระดับเลยค่า status อื่นๆนะผมตอนที่ผมยังไม่ตีบวกนะผมค่าพลังโจมตีให้มาอยู่ที่ 42,000 ค่าพลังชีวิตให้มาอยู่ที่ 450,000 เองถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยนะผมในเลเวลเพียงแค่เลเวล1ผมให้ค่าประมาณนี้ก็ถือว่าสูงมากๆแล้ว ในร่างของ 9 ดาวนะผมอาจจะไม่เหมือนร่างปกติทั่วไปที่สามารถนำค่านะผมมาคูณเป็นค่าพื้นฐานได้ แต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้นะผมในร่าง 9 ดาวอาจจะทำไม่ได้แบบนั้นนะผมก็ต้องปั้นให้ max ก่อนถึงจะดูค่า status ได้นะผมอ่ะตัวนี้ยืนจุดอยู่ที่ 88นะผมว่ายืนจุดค่อนข้างที่โอเคเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวชนนะผมส่วน cooldown skill ตัวนี้ปกติหมดเลยนะผมไม่มี cooldown พิเศษใดๆทั้งสิ้น ส่วน cooldown เรนเจอร์สำหรับแสงมืดถ้าเป็นร่าง 9 ดาวก็จะ cooldown อยู่ที่ 8 วินาที และถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ใช้อยู่ที่ 1,500 ผมมองว่าตัวนี้ใช้ไม่ค่อยเยอะนะผมสำหรับร่าง 9 ดาวถือว่าใช้ในระดับกลางๆถึงต่ำไปเลยนะผมครับเจ้าตัวนี้ถือว่าคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมในรอบนี้นะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นคลิปรีวิวตัวของนาฬิกาปู่ย้อนหลังไปด้วยเลยละกัน เพราะว่าตัวนี้หลายๆ คนก็ยังลังเลอยู่ว่าจะปั้นมาเล่นดีไหม เพราะว่าตัวนี้ไม่มี skill ทะลุอมตะนะผมแต่ว่าลีกบนๆหรือว่าลีกตำนานเขานำมาใช้กันเยอะมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกละกันว่าทำไมลีกบนๆเขาถึงใช้เรนเจอร์ตัวนี้กันนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมสำหรับแซลลี่นาฬิกาปู่นะผมอ่ะตัวนี้เป็นตัวชนใกล้ที่ถึกมากๆ ความถึกก็ค่อนข้างที่สูงมากๆผมอยู่ในระดับ top top ของตัวเกมเลยสำหรับความถึกของเรนเจอร์ตัวนี้ ถึงแม้ว่าถ้าเราอ่าน skill โดยรวมผมอาจจะไม่ค่อยมี skill อะไรที่โดดเด่นมากนัก แต่ว่าตัวนี้มันมีค่าแฝงถึกที่สูงพอสมควรเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะปั้น max นะปัจจุบันนี้ถามว่ายังปั้น max ได้อยู่ไหมผมมองว่ามันก็ยังพอปั้นได้ แต่ผมแนะนำเป็นตัว gen ใหม่ๆมากกว่า เพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้ว มันต้องอยู่กับทีมรอบข้างที่ดีๆ ถึงจะใช้งานดีนะผมแต่ถ้าแบบเราไม่มีเรนเจอร์ตัวรอบข้างดีเลย เราอยากจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ มาเป็นตัวแบกทีมแบบจ๋าๆเลย อาจจะไม่ค่อยหวังผลได้นะผมเพราะว่าตัวนี้เป็นสายพลังที่ damage ค่อยๆตอดไปทีละนิด และตัวนี้มันเป็นตัวป่วนผมอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น ตัว combo มากกว่าผมอ่ะที่เห็นบน top ใช้กันก็น่าจะเอามาแค่ combo ความสามารถเฉยๆ แล้วก็เอามา buff เฉยๆผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ skill หลักผมหรือว่า skill ที่ 1 จะเป็นจะสายแล้วผมสำหรับความสามารถตรงนี้จะเป็นขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูผม6วินาที แล้วก็ stun อีก 6 วิ แล้วก็มี damage อีก 1,400% ถือว่าเป็น skill ที่โอเคมากๆเลยสำหรับ skill ตรงนี้ ติดปัญหาอย่างเดียวนะผมคือ skill ตรงนี้ไม่มีทะลุอมตะนั่นเอง ส่วน skill ต่อมาเป็น skill buff อมตะนะผมแล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิต 500% 7 วินาที แล้วก็มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก 180% 7 วินาทีนั่นเองสำหรับ skill ตรงนี้นะผมจะให้สร้าง barrier ให้เกาะเลือดมา แล้วก็จะมี buff เคลื่อนที่ด้วยสำหรับความสามารถ skill ตรงนี้นะผมโดยรวมแล้วผมมองว่าเป็นความสามารถ skill ที่ดีเลย แล้วก็ความสามารถตรงนี้นะผมส่วนใหญ่ที่เขานำไปใช้กันก็จะเอาไป combo กับพวกของบราวยมทูตหรือว่าตัวชนอื่นๆทำให้ตำแหน่งตัวชนของเราโน้มไปประชิดหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน combo ความสามารถ Ranger ตัวนี้เป็นกลุ่มความสามารถขัดการสร้างกองทัพของศัตรูนั่นเอง หรือหลายๆ คนเรียกกันว่าความสามารถตัวหนืดผมซึ่ง rate การติดในร่าง 9 ดาว ก็อย่างที่หลายๆ คนรู้นะผมว่า rate การติดมันจะสูงกว่าร่าง hyper กับร่างปกติค่อนข้างที่สูงมากๆผมอ่ะเดี๋ยวเอาเวลาตรงนี้ไปตีบวก Ranger กันก่อนละกัน ผมจะตีบวกเท่าที่เป็นไปได้นะผมแล้วก็ค่อยไปตีบวกอีกทีวันศุกร์ละกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการตีบวกตัวของนาฬิกาปู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถึงแม้ว่าผมจะตีบวกไม่สุดแต่ว่า แค่นี้ผมก็มองว่าใช้งานดีแล้วนะผมสำหรับตัวของนาฬิกาปู่อะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูเลยว่าตัวของนาฬิกาปู่จะเก่งขนาดไหนกัน เดี๋ยวจะไปลองทดสอบกันที่โหมด PVP นะผมว่าในลีกแถวๆลีกเงินตัวนี้จะใช้งานเป็นยังไง ซึ่งทีมที่เราเจอนะผมเป็นตัวของลูเดียสเลยนะผมบอกกันเลยว่าตัวนี้ damage หนักหน่วงมากๆนะผมอะแล้วก็คลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมในรอบนี้นะผม ID ป้ายแดงของผมก็ถือว่าเป็นตัว 9 ดาวตัว max ตัวที่ 2 ของผมเลยนะผมที่ผมสามารถทำเป็นเรนเจอร์ 9 ดาวได้ แล้วก็ผมคาดว่าน่าจะทำเป็นร่าง 9 ดาว max ด้วยนะผมสำหรับตัวของนาฬิกาปู่เพราะว่าการใช้งานตัวนี้ถือว่าใช้งานดีมากๆ และผมก็คาดว่าน่าจะต้องใช้ติดทีมแบบยาวๆเลยนะผมเพราะว่าเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้นั่นเองนี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะผมว่าการใช้งานตัวของนาฬิกาปู่นะผมหลักๆ แล้วตัวนี้จะใช้เป็นตัว buff วิ่งซะส่วนใหญ่เลยนะผมก็อย่างที่หลายๆ คนเห็นก็เลยว่าผมใช้ตัวของ Anubis มาใช้คู่ตัวของนาฬิกาปู่เพราะว่าตัวของ Anubis นะผมมีข้อดีตรงที่ลงศพฟาโรห์นั่นเอง และตัวนี้นะผมถ้ามันตายปุ๊บก็จะมีความสามารถในการ last attack ด้วยนะผมที่สามารถเสกลงศพฟาโรห์ได้ด้วย ผมก็เลยใช้คู่กับตัวของนาฬิกาปู่เพื่อมาสร้างความปั่นป่วนในเกมเล่นเองนั่นเองผมนี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าความป่วนของนาฬิกาปู่ก็อย่างที่เห็นเลย ติดปัญหาอย่างเดียวนะผมตัวนี้คือไม่มี skill ทะลุอมตะถ้ามีทะลุจะเป็นตัวที่แจ่มมากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ทะลุก็ตามผมก็ยังเป็นตัวที่ผมมองว่าน่ากลัวอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับมือใหม่ที่เจอเรนเจอร์ตัวนี้เข้าไปก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าปวดหัวเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ให้ความสามารถ 2ความสามารถในตัวเดียวนะผมที่มีทั้งความสามารถหยุด5วิแล้วก็มีตัวหนืดด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆคือปั้น1ตัวคือได้2ความสามารถเลยนะผมอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาเรนเจอร์ตัวเสริมทีมนะผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์มากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูกันบน top ตำนานแล้วกันว่าตอนนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่าหรือว่าได้มีการนำเอาออกจากทีมไปแล้วนะผมมาดูกันที่ทีมแรกแล้วกันว่าใช้หรือเปล่านี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะผมว่าตัวของนาฬิกาปู่ก็ยังใช้กันอยู่นะผมทีมแรกก็อย่างที่เห็นเลยว่าใช้นะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกสักทีมแล้วกันว่าใช้หรือเปล่าสำหรับตัวของนาฬิกาปู่นะผมมานี่ยังเห็นเลยโอ้โหใช้ตัวใหม่ด้วยนะผมอ่ะก็อย่างที่เห็นว่าตัวใหม่ก็มีคนนำมาใช้อยู่สำหรับตัวใหม่นะผมอันนี้ผมยังเปิดไม่ได้จริงๆถ้าเปิดได้ก็น่าจะลองมาทดสอบให้ดูอยู่เหมือนกันว่าการใช้งานแถวแถวลีกระดับสูงก็ลีกระดับกลางๆมันจะใช้งานเป็นยังไงนะผมส่วนตัวผมมองว่ามันก็มีข้อดีตรงจุดที่ว่ามันมี skill ในการเสกกักขังฟองสบู่นะผมตรงนั้นคือความสามารถใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะผมก็มองว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อเลยที่ตัวมันใช้งานดีนะผมแต่ว่าถ้าให้ดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะผมแต่ถ้าแบบอยู่กับทีมรอบข้างดีๆตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันอ่ะทีมนี้ใช้หรือเปล่าอ่ะทีมนี้ก็ใช้เป็นนาฬิกาปู่ด้วยนะผมโอ้โหใช้เป็นตัวใหม่ด้วยก็อย่างที่เห็นเลยว่ามีคนนำมาเล่นแล้วนะผมสำหรับตัวของ มูลนักปั่นนมอ่ะสำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนมผมก็ไว้ประมาณนี้กันถือว่ามาปั้นเรนเจอร์ตัว9ดาวอีก1ตัวใน ID ป้ายแดงและกันนมเพราะว่า ID นี้กว่าจะเก็บสะสมวัตถุดิบมาได้ก็ใช้ระยะเวลานานมากๆนะผมซึ่งเป็น9ดาวตัวที่2ของทีมผมแล้วก็คาดว่าน่าจะทำเป็นร่าง9ดาว max ด้วยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้ส่วนใครที่ ruby หมดอยากจะเติม ruby ไปเปิดเกียวห่วงยางหน้าร้อนในรอบนี้นะผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยบอกกันเลยว่า rate ราคาประหยัดมากๆแล้วก็ถูกกว่าตัวเกมแน่นอนนะผมส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยสำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ